ภูมิใจไหมได้ตัวหนึ่ง
ใจละกลับบ้าน
<laughs>
เป็นทริปใกล้บ้านที่อยากมาพักผ่อนหลังจากที่เราห่างหายไปนาน มาเปลี่ยนบรรยากาศรอบๆตัวในวันหยุดสุดสัปดาห์ วันนี้เรามาพักกันที่ลานพิมพาภัทรฟาร์มกันค่ะ ทั้งได้พักผ่อน ชมวิว ตกปลา เล่นน้ำ ทำอาหาร และนอนเต็นท์ท่ามกลางธรรมชาติ อากาศดีเหมือนเช่นที่เคยมาเลยค่ะ ที่นี่ก็คืออ่างเก็บน้ำเขาจุกจังหวัดระยอง
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะพาทุกคนไปแคมป์ที่อ่างเก็บน้ำเขาจุกนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปแคมป์เขาจุกนะคะ ทุกคน ตอนนี้ก็ใกล้จะเที่ยงแล้ว เดี๋ยวเราจะพาไปทานข้าวกันก่อนนะคะ เป็นร้านที่เราเคยไปเมื่อครั้งก่อนนู้นนะคะ ร้านว่าชื่อว่าร้านเจ๊หน่องแซ่บเวอร์อยู่แถวปากน้ำประแสนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทานอาหารที่ร้านนั้นกัน
หลายครั้งที่เรามาอ่างเก็บน้ำเขาจุกหรือมาเที่ยวละแวกนี้นะคะ เราก็จะเลยเข้าไปที่ปากน้ำประแสค่ะ เพื่อไปทานร้านอาหารร้านเจ๊หน่องแซ่บเวอร์ค่ะ ใครมาจากกทมหรือต่างจังหวัดแล้วนะคะ อยากทานอาหารที่เป็นรสชาติของระยอง ก็มาที่ร้านนี้ได้เลยนะคะ มีทั้งซีฟู้ดแล้วก็อาหารพื้นบ้านค่ะ และอาหารบางอย่างนะคะ ก็จะหาทานได้ที่ประแสเท่านั้นค่ะการเดินทางมาร้านซึ่งจะอยู่ในตลาดเก่าปากน้ำประแสนะคะเราขับรถเข้าซอยสถานีตำรวจประแสจนเกือบสุดซอยค่ะ เราจะเห็นที่จอดรถร้านเจ๊หน่องอยู่ทางซ้ายมือนะคะ เลี้ยวเข้าไปจอดได้เลยค่ะ จะมีรถสามล้อพ่วงคอยรับลูกค้า เพื่อไปยังร้านเจ๊หน่องที่อยู่ติดน้ำประแสค่ะ
เอาข้าวผัดประแส จานอะไร
ค่ะ ช่วงนี้คนยังไม่เยอะนะคะ เราเลยได้ที่นั่งติดริมน้ำ เราสั่งอาหารมาสี่ห้าอย่างค่ะ ก็น่าจะเพราะหิวค่ะ เพราะเราหิ้วท้องมาทานที่นี่กัน ยังไม่ได้แวะกันที่ไหนเลยค่ะ สั่งอาหารเสร็จก็มานั่งชมบรรยากาศรอบๆร้าน ที่นี่เป็นวิถีของชาวเล มีเรือหาปลาจอดเทียบอยู่หลายลำค่ะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อย น้ำในแม่น้ำดูขุ่น แต่ก็ยังพอมองเห็นปลาเล็กปลาน้อยว่ายมาให้ชมใกล้ๆ ไม่นาน อาหารอย่างแรกก็มาเสิร์ฟ ยำผักกระชับ นี่คือหมึกเฟี้ยวฟ้าวค่ะ จ้อเคยสด ต้มยำทะเลน้ำใส และข้าวผัดประแสเป็นเมนูสุดท้ายค่ะ
อันนี้คืออะไรนะพ่อ จ้อเคยสด จ้อเคยใช่ปะเนี่ย มันไม่ใช่จ้อปูนะคะทุกคน มันเป็นจ้อเคย คือแบบ เขาจะใส่หมูกับเนี่ยค่ะมันจะมีตัว กุ้งเคยอยู่ในนี้นะ
เมนูข้าวผัดประแสนะคะ จะหน้าตาประมาณนี้นะคะทุกคน และในข้าวผัดนี้คะ เขาก็จะมีตัวเคยเข้าไปผัดรวมกับข้าวด้วยค่ะ น่าทานไหมคะ ไว้ใครผ่านมาก็แวะทานกันได้นะคะ เรามาทานประจำเลยค่ะ ถ้าได้มาทางนี้
ตอนนี้เราออกมาจากร้านเจ๊หน่องแล้วนะคะ ตะกี้เรากินกันประมาณ สี่ห้า อย่าง ในราคาอยู่ที่ เจ็ดร้อยสามสิบ บาทเองค่ะทุกคน แล้วก็รสชาติอาหารอร่อยมาก ปลาสด ทุกอย่างคือสดอร่อย ถ้าใครผ่านมานะคะ ก็ลองมาแวะ พักทานมื้อกลางวันกันที่ร้านนี้นะคะ ทุกคนขับมาจากแยกประแสก็ไม่ไกลมากนะ แล้วก็ มาถึงก็มีที่นั่งเลย แล้วก็ที่นั่งเขาก็เยอะด้วยบรรยากาศในร้านก็โอเคนะคะ ก็ถ้าใครผ่านมาก็ลองมาแวะชิมดูนะคะ มีทั้งอาหารทะเล ซีฟู้ด แล้วก็มีอาหารพื้นบ้าน แล้วก็ ผลิตภัณฑ์หรือว่า วัตถุดิบที่เขาเอามาใช้ทำบางอย่างเนี่ย ก็จะเป็นของพื้นบ้านที่นี่ อย่างผักกระชับเนี่ยค่ะ ก็จะมีเฉพาะที่ประแสเท่านั้นนะคะ ก็ลองมาชิมมาลองมาทานกันดูนะคะทุกคน เดี๋ยวเราว่าออกจากร้านเจ๊หน่องแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราว่าจะ เดี๋ยวเราว่าจะหาคาเฟ่นั่งกันนะคะทุกคน ก็แวะนั่งชิลๆก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปลุยกางเต็นท์กันค่ะ
เราวนหาอยู่หลายที่เลยค่ะ ก็มาเจอร้านนี้นะคะ บ้านนายช่างคาเฟ่ค่ะ จะอยู่ติดถนนฝั่งมาทางอำเภอแกลงนะคะ บรรยากาศร้านก็โล่งโปร่ง ที่นั่งเยอะ ทั้งข้างในแล้วก็ข้างนอกเลยค่ะ และด้านในนะคะ แอร์เย็นมากๆ กาแฟก็มีให้เลือกทั้งคั่วกลางแล้วก็คั่วเข้มเลยค่ะ ขนมก็มีหลากหลายนะคะ แล้วก็มีไวน์จำหน่ายด้วยนะคะทุกคน
ซื้ออุปกรณ์ตกปลาอยู่ค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราซื้อของเสร็จนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะไปพักที่แคมป์พิมพาพัฒน์ฟาร์มค่ะ เขาจะอยู่รอบๆอ่างเก็บน้ำเขาจุกเลยนะคะ ถ้าใครเคยมาเขาจุกเนี่ยจะสังเกตได้ว่ารอบๆอ่างเนี่ยจะมีแคมป์ลานแคมปิ้งเนี่ยเยอะมาก เดี๋ยววันนี้เราจะไปพักที่พิมพาพัฒน์มันก็จะเป็นแคมป์ที่เหมือนกับว่าปีที่แล้วเนี่ยลานเนี้ยเขาจะเป็นที่สนใจของชาวแคมป์มาก แล้วเราก็ไม่มีโอกาสได้มาสักที เดี๋ยววันนี้เราจะไปลองไปกันนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะลองไปกันดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะ ตอนนี้ซื้อของเรียบร้อยละ เดี๋ยวเราจะไปที่เขาจุกกันเลยค่ะ ตอนนี้ก็เวลาสองโมงครึ่ง เดี๋ยวอีกไม่เกินสิบยี่สิบนาทีก็คงจะถึงละเนาะ เพราะว่าจากจากปากทางไปเนี่ยก็ไม่ไกลมากแล้วค่ะทุกคน ก็จะไปดูบรรยากาศของที่นี่กันนะคะ ว่ามันจะเป็นวิวมุมไหนของอ่างเก็บน้ำนะ แต่ก็น่าจะสวยอยู่ เห็นที่ดูในรูปนะคะ ก็จะเป็นเหมือนลักษณะเป็นขั้น เป็นขั้นนะคะ ก็การตั้งแคมป์หรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็จะไม่บังกันมาก เดี๋ยวไปดูของจริงกันดีกว่านะคะ
ไปไปเลย กินกล้วย
เห็นป้ายละ
เราเลยไปแล้ว
ใช่ค่ะ นี่นะคะทุกคนถนนเป็นแบบนี้นะ อึ๊บ โอ้แต่วิวดีทุกคนดูวิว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 ว้าว สวยไหม
มาถึงแล้ว
นี่จอดตรงนี้ ตอนนี้เรามาถึงลานกางเต็นท์แล้วนะคะ รถเราตอนนี้เราจอดอยู่ด้านบน แต่จริงๆอะรถมันสามารถลงมาข้างล่างได้ มีที่จอดอยู่ตรงนี้ พอเราจอดรถเสร็จแล้วเนี่ยเราเดินผ่านห้องน้ำมา ส่วนจุด check in จะอยู่ด้านหน้าเลย มีหมูกระทะอาหารตามสั่งด้วย เดี๋ยวเราเข้าไป check in ก่อนนะ
มีเส้นเชือกสีเหลืองเป็นแนวสายไฟฝังไว้ใต้ดินตอกสมอให้ห่างประมาณแปดสิบเซนค่ะห้องน้ำใช้ได้ด้านล่างด้านหลังนี้เนาะ
อ๋อ
มีแอร์มีกระทะไฟฟ้าไหมเอ่ย
ไม่
ไม่มีค่ะ
ไม่มีจ่ายเพิ่มอีกสองร้อยค่ะโอนปะ
โอน
ไทยพาณิชย์
เงิน เงินสดก็ได้ครับพอดี
อาหารนี้มีถึงกี่โมงคะ
เอ่อเป็นร้านจากทางข้างนอกอะค่ะลูกค้าต้องเอ่อโทรสั่งอะค่ะเป็นร้านจากทางข้างนอกถ่ายไว้ก็ได้ค่ะ
อ๋อค่ะ อ๋อ ได้
มีแผนกต้อนรับเอา
ถ้าเป็น
อุ๊ย
ออกแต่แล้ว
<laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็มา
อุ๊ย สามสีน่ารักจัง
มีอยู่สองตัว
อ่า
ถ้าเป็นหมูกระทะอะไรอย่างนี้โทรสั่งได้เลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าตามสั่งอย่างนี้เขาก็จะมีเวลาของเขาเนาะ
ตาม
แต่เราโทร
ใช่น่าจะโทรโทรไปก่อนดีกว่าจะให้เขามาส่งกี่โมงเพราะว่าไม่แน่ใจเหมือนกัน
เนาะ โทรไปก่อนดีกว่าค่ะ ได้ได้ขอบคุณนะคะ
กลางตรงไหนได้ตรงเวิร์กตรงนี้ได้ไหม
ค่ะ
ได้ค่ะ
อ๋อ
ตรงนี้ก็ได้
กลางตรงนี้
แล้วแต่
ตรงนี้ได้ไหมอ่ะดูดูสงบดีอ่ะ
ได้ค่ะ
แล้ววิวสวยด้วย
ถ้าไม่เหลืออีกกี่คนเหลืออีกน่าจะเหลืออีกแค่หกท่าน
อ๋อตรงนี้ อ่าโอเคไม่เอาปีแล้วเปิดไหมครับปีแล้ว
ถอยถอย เปิดค่ะเปิดมา
ปีแล้วผมมาทางนี้แล้วมันมา
เปิดมาได้สองปีแล้ว
อ๋อเรามาผิดทางเราก็หาไม่เจอตอนนั้นนะ
อ๋อ
เออ
ชื่ออะไรคะ
อืม
ตัวเล็กอ่ะ
สองตัวนะอืม
นู่นตัว
น่ารักอ่ะ
ไอ้นู่นเจ้าอ้วนอันนี้เจ้าลาย
จะอ้วน อ๋อ นี่เจ้าลาย
ใช่เจ้าลาย
ดู
ออกไปเดี๋ยวก็กลับ
ดูต้องดูหน้าก่อนอ๋อ
แต่แต่ตัวนั้นเจ้าอ้วนอยู่ข้างใน
เจ้าอ้วน นี่เจ้าลาย ลาย
นี่เขามาตกปลาได้เหมือนกันบ้างไหม
ที่บ้านก็เลี้ยง
ตกได้ได้บ้างไม่ได้บ้างเพราะว่าเราไม่ได้อ่อยหัวอาหารไว้ไง
อ๋อ อ๋อ
พอดีอ๋อ
บางร้านเขาจะอ่อยหัวอาหารไว้
แต่ก็ให้ให้ให้ตกใช่ไหมคะ
นะคะ ตกได้ค่ะตกฟรี
ค่ะ โอเคไปตัวเองเอารถลงมาเองนะเขารออยู่นี่
ครับ
ขอบคุณนะคะ แต่แล้วที่จอดรถคาแคมป์อยู่ตรงไหนอะคะ
ที่จอดรถคาแคมป์อยู่ตรงนั้น
อ๋อ
ค่ะมีจุดเดียวต้องจองล่วงหน้า
ตรงนี้เนาะมีจุดเดียว ส่วนพวกเรือนี่เราต้องเช่าก่อนใช่ไหมคะ
เอ่อเรือชั่วโมงละสองร้อยค่ะ
ค่ะ
มีชูชีพ
อ๋อ แต่ถ้าเล่นน้ำนี่คือเล่นได้เลย
เล่นน้ำก็เล่นได้เลยค่ะมีชูชีพให้เช่าตัวละยี่สิบห้าบาท
แต่ว่ามีชูชีพให้ค่ะ อ๋อ ค่ะ ตัวละยี่สิบห้าบาท คาแคมป์จอดได้หนึ่งคัน
อากาศดีเลยไม่ร้อน
ใช่
มีลม <laughs> เมื่อวานครึ้มทั้งวัน
อืม อากาศดี ค่ะ
อืม
ฝนตกไหมคะที่นี่
ฝนตกไหมตกบ้างค่ะ
อ๋อ
ตกบ้างถ้าตกมันจะตก ต่อเนื่องกันอะสองวัน
ตรงนั้นเขาชะเมาเนาะ
น่าจะใช่
<chuckles>
หลังจากยืนคุยกับพี่ผู้หญิงสักพักหนึ่งและชำระค่าบริการและเราก็เลือกจุดกางเต็นท์กันแล้วนะคะ ก็ให้พี่หนุ่มไปขับรถมาและช่วยกันขนของลงค่ะและเริ่มกาง tarp กันก่อนเลยเพราะมีแดดแล้วก็เห็นฝนที่ตั้งเค้ามาแต่ไกลเลยค่ะจนกาง tarp เสร็จแล้วและกำลังจะเริ่มกางเต็นท์นอนกันต่อนะคะ ฝนก็เทลงมาทั้งที่แดดก็ยังมีจนเราต้องพักก่อนรอจนฝนซาก่อนค่ะ
โอ้ยแล้วจะพลิกมามันเปียกต้องเช็ดอีก
ยังไม่ได้กางเต็นท์เลย เดี๋ยวต้องรอไอ้เมฆก้อนนี้ไปก่อนอะ
เอาล่ะ ตอนนี้ฝนก็หยุดแล้วนะคะ รีบกางเต็นท์กันต่อดีกว่าค่ะ เดี๋ยวฝนจะตกมาอีก เราจะได้เอาของบางส่วนเข้าไปในเต็นท์บ้าง จริงแล้วการกางเต็นท์ก็ไม่ได้ลำบากอะไรเลยนะคะ ต่างคนต่างช่วยแป๊บเดียวก็กางเสร็จค่ะ เต็นท์หลังนี้เราใช้มาสองปีจะสามปีแล้วนะคะ จากบนบนโน่นนี่นั่น เสาหักฉีกไปรอบนึงแล้วค่ะ เปลี่ยนเป็นเสาอลูมิเนียม ก็เป็นเต็นท์ลูกรักที่พกไปด้วยทุกที่ กางง่ายจนคล่อง และไม่คิดว่าเราจะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่น ไว้ใช้มันจนไม่ไหวแล้วค่อยเปลี่ยนซื้อใหม่ดีกว่านะคะ เพราะการซื้อเต็นท์ใหม่แต่ละหลัง ก็เหมือนเรากลับไปนอนโรงแรมแพงๆสักที่ ถ้ามันใช้ดีอยู่ก็ควรจะใช้ต่อไปดีกว่านะคะ เพราะสุดท้ายแล้วเราก็เลือกที่มันตอบโจทย์ความเป็นตัวเราค่ะ ง่ายๆ สบายๆ อึดถึกทน ใช่ไหมคะ แล้วก็จัดอะไรเสร็จพร้อมนอนแล้วค่ะ วิวหน้าเต็นท์ก็สวยเหลือเกิน ทั้งน้ำทั้งภูเขา แถมมีหมอกฝนลอยๆบนยอดเขาโน่นเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปสำรวจลานกันดีกว่านะคะ วันนี้นะคะก็จะมีเพื่อนๆมากางเต็นท์อยู่ประมาณน่าจะเกือบเกือบสิบเต็นท์ได้ค่ะ แล้วก็ทยอยมากันเรื่อยๆเลยนะคะ บางคนก็ไม่ได้จองก็มา walk in มา เมื่อกี้ก็กำลังมากางเต็นท์อยู่อีกสองคน มุมเราจะอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นมุมเดียวกับแคมป์คาร์ ซึ่งก็ทุกเต็นท์ก็จะได้หันหน้าไปทางนี้กันหมด ซึ่งจะเป็นทางทิศเหนือค่ะ ส่วนทางทิศตะวันออก ก็จะอยู่ทางด้านขวามือเรา ส่วนทิศตะวันตกที่พระอาทิตย์กำลังตกดินตรงนี้ กำลังคล้อยไปทางนี้ก็คือทางทิศตะวันตก เราจะหันหน้าไปทางทิศเหนือค่ะ ก็จะเป็นมุมที่ดีเหมือนกันนะคะ ตอนเช้ามาก็จะอาจจะไม่ร้อนมาก เพราะว่าที่นี่ค่ะ เขามีต้นไม้เยอะ ส่วนใครจะอยากเล่นน้ำนะคะ ก็ก็มีชูชีพให้เราเช่า ราคาน่าจะ ยี่สิบห้า บาทต่อตัวนะคะ กิจกรรมที่นี่นะคะ ก็ก็จะมีส่วนใหญ่แล้วก็จะตกปลา เล่นน้ำ พายเรือคายักค่ะ แล้วก็มานั่งพักผ่อนเหมือนที่เรากำลังมาวันนี้เหมือนกัน เพราะว่ากะจะไม่ได้ทำอะไรก็จะมานอนเล่น หลังจากที่เราไม่ได้มาแคมป์อยู่ประมาณเป็นเดือนเหมือนกันค่ะ ตอนนี้ประมาณ เอ่อ เดี๋ยวนะคะ เกือบเกือบห้าโมง ลมเย็นสบาย เมื่อกี้มีฝนด้วยนะคะ ตอนที่เรากำลังจะกางเต็นท์ ก็หยุดพักไปแป๊บหนึ่ง ฝนเทลงมา ตอนนี้ก็แดดกำลังสลับกับเมฆเลยค่ะ ตรงด้านหน้าเรานะคะ จะเป็นเขาชะเมา เหมือนฝนจะตกปล่อยๆนะ บรรยากาศดีมากค่ะทุกคน ส่วนที่ตรงจุด check in นะคะ ก็จะมีน้ำขายด้วยนะคะ แล้วก็มีอาหารตามสั่งมีหมูกระทะ ซึ่งเป็นร้านข้างนอกค่ะ เราก็โทรสั่งได้เลยนะคะ มันมีเบอร์โทรเขาไว้เอาไว้ให้ ส่วนทางเข้าอ่ะ เขาก็จะมีเหมือนประตูกั้นด้วยนะ น่าจะหลังเวลาที่เขาห้ามเข้าออกก็คือเขาก็จะมี เอ่อ เอาไม้กั้นลงนะ ประตูลง นี่เป็นบรรยากาศตอนเย็นนะคะ ของลานกางเต็นท์ บรรยากาศดีมาก ตอนนี้ลมเย็น มีฟังเสียงนก ตรงที่ตูนมายืนอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นที่จอดรถแคมป์คาร์ค่ะ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่บอกกับเราว่าสามารถจอดได้แค่หนึ่งคันนะคะ แล้วก็ต้องจองล่วงหน้าด้วยนะคะ แต่ถ้าเรามากับเพื่อนๆเรา แล้วมีรถสองคัน ด้านหลังก็จะสามารถจอดได้อีกนะคะทุกคน ส่วนวิวก็จะเป็นวิวเดียวกับลานกางเต็นท์เลยค่ะ ส่วนเต็นท์เรานะคะ เรามาถึงเราก็ได้ตรงนี้เลย เอาที่ตรงหน้า ตรงที่ check in นะคะ ซึ่งมันก็ใกล้ดีนะ เพราะว่าเอารถ เอ่อ เข้ามาจอดตรงด้านหลังใช่ไหมคะ แล้วก็เลี้ยวเข้ามา แล้วก็มาถ่ายของตรงนี้ก็ไม่ไกลค่ะ เราพาเดินไปดูอีกที่นะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยที่ทุกคนจะต้องอยากทราบว่าห้องน้ำเป็นแบบไหนนะคะ ก่อนเราจะเจอห้องน้ำเราจะเจอที่ล้างจานก่อนค่ะ จะอยู่ตรงหน้าห้องน้ำหญิงนะคะ ซึ่งจะมีแค่จุดตรงนี้แค่จุดเดียวเองค่ะ ส่วนห้องน้ำนะคะ จะมีด้านบนอีกที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นแค่ห้องสุขาเองค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูห้องน้ำหญิงกันนะคะ ซึ่งห้องน้ำชายก็คงจะไม่ต่างกัน เราเดินเข้าไปนะคะ เราจะเจออ่างล้างหน้า จะอยู่ทางด้านซ้ายมือค่ะ เดินเข้าไปนะคะ ก็จะมีห้องน้ำอยู่ด้วยกันสี่ห้อง ในห้องน้ำก็จะมีฝักบัวอาบน้ำอยู่ในนั้นเลย ก็รวมเป็นห้องเดียวเลยนะคะ ก็จะมีที่วางของแล้วก็ราวตากผ้าด้วยนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน ด้วยที่นี่นะคะเขาเปิดมาเป็นปีสองปีแล้วค่ะ ห้องน้ำก็อาจจะมีคราบบ้างนะคะ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาค่ะ ใช้ได้ปกติเลยนะคะ น้ำสะอาดด้วยค่ะตอนนี้ก็เย็นแล้วนะคะ หลายเต็นท์เขาก็ออกมาทำกิจกรรมกันหลากหลายเลยนะคะ ส่วนเราก็นั่งชิลๆชมบรรยากาศไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพอคนเขาเล่นน้ำเสร็จเดี๋ยวเราว่าจะไปเล่นน้ำกันนะคะ แล้วว่าจะไปตกปลากันด้วยค่ะทุกคน
เอาแล้ว ไปเลย ปล่อยตัวนักกีฬา ตอนนี้กำลังเตรียมเบ็ดนะคะ จะตกปลากัน เขาเรียกเบ็ดอะไรนะคะเนี่ย ฮะ เบ็ดชิงหลิวเหรอ มันก็คล้ายๆกับเบ็ดไม้ไผ่ใช่ป่ะ เดี๋ยวเราจะใช้เบ็ดอันนี้นะคะ ลองตกปลาดู มีทั้ง เราเอาเหยื่ออะไรมานะ ไส้เดือนกับ ขนมปังใช่ไหม แต่ แต่เบ็ดอันนี้มันต้องเป็นไส้เดือนปะ ฮะ เธอ แต่เบ็ดอันนี้มันต้องไส้เดือนปะ อืม โอเค เดี๋ยวเรามาลองกันนะคะ ไม่รู้จะติดหรือเปล่านะ เพราะว่าที่เนี่ยเขาไม่ได้อ่อยเหยื่ออ่อยอาหารปลาไว้เนาะ ไม่รู้ปลามันจะมาหรือเปล่า โอ้บรรยากาศดีทุกคนเห็นไหม เรามองเห็นพระจันทร์ด้วย อยู่บ้านไม่เห็นเลยอ่ะ ว้าว เต็นท์อื่นเขาก็กำลังเตรียมอาหารทานกันนะ แต่เรา
เตรียมเบ็ดตกปลา
<laughs> เตรียมไปตกปลาก่อน ขอลองเล่นก่อน ไม่รู้จะได้หรือเปล่า อืม ยาวเหมือนกันนะเนี่ย
ก็พอต่อดำดำ
เหรอ เอามาต่ออีกใช่ป่ะ
แต่ตอนนี้หาไส้เดือนไม่เจอ
เออ
ไปไหนกัน โอ้ยแม่
ฮะ
ลงไปสิไปต้นไม้อ่ะ
โถ นึกว่าได้ปลา
แล้วเราก็มีเบ็ดอยู่อันเดียวด้วย แล้วต้นไม้เยอะด้วย
เราคงไม่รุ่งแล้วล่ะสำหรับการเป็นนักตกปลามืออาชีพ ไว้รอได้ปลามาทำอาหาร เย็นนี้ก็คงจะไส้แห้งแน่ๆ ไปเป็นลูกเสือ ก่อไฟ ทำอาหารดีกว่า ย่างหมูทำน้ำตก กับต้มแซ่บกระดูกอ่อน อาหารเย็นของเราแลงนี้ค่ะ
แต่มันก็จะติดแล้วนะ
อืม
แต่คือแบบว่ามัน มัน มัน มันแดงไม่เหมือนถ่านแบบปกติเนาะ
การเข้าครัวที่แคมป์เราไม่ต้องมีทุกอย่างครบ ใส่ใส่ปรุงปรุงให้คล้ายๆ สุดท้ายก็หมดเองค่ะ อาหารแต่ละมื้อเวลามาแคมป์นะคะ จะคุยตกลงกันว่าจะกินอะไร ค้นๆในตู้เย็นที่บ้านว่ามีอะไรเหลือก็พกมา และแวะตลาดบ้าง ถ้าลืมก็แล้วไปค่ะ เหมือนเป็นเมนูล้างตู้เย็นที่บ้านอะไรอย่างนั้น เพราะพรุ่งนี้กลับไปก็จะซื้อของใหม่เข้าตู้ต่อ
แต่ละมืออาชีพเลยนะ
พอแล้วนะ
เออ
เอาพอแบบซดซดได้
เปรี้ยวหน่อยนะ
ฮะ เปรี้ยวหน่อยอ่ะ
ในน้ำปลา
ใช่ใช่ค่ะ
นิดหน่อย
ใส่หมดเลยก็ได้นะหมดแล้ว
หลังจากโรคระบาดโควิดได้ห่างหายไป การท่องเที่ยวแบบแคมปิ้งมันสิงในใจตั้งแต่ตอนนั้นมาตลอดเลยค่ะ เหตุผลหนึ่งก็คือราคาที่ถูกกว่านอนโรงแรม และใกล้ชิดธรรมชาติ ตื่นมาเราก็เจอบรรยากาศที่ดี ก็เป็นเหตุผลของคนที่ชอบแนวนี้ด้วยนะคะ และบางทีเราก็ไม่ต้องดั้นด้นไปไหนไกลๆเพื่อพักผ่อน ใกล้บ้านก็สุดยอดแล้วค่ะ และลานรอบอ่างเก็บน้ำเขาจุกนะคะ ก็มีมากมาย ซึ่งเขาก็ปรับเปลี่ยนที่ว่างจากการทำเกษตร ก็มาทำลานเป็นอาชีพเสริมค่ะ แต่ต้องใจรักด้วยนะคะ ถึงจะทำลานทำสถานที่ออกมาได้น่าอยู่น่าพักขนาดนี้ ก็แนะนำให้มาเที่ยวมาพักกันนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน
ภูมิใจไหมได้ตัวหนึ่ง
บ๊ายบายค่ะ
<laughs> ตัวน้อยอ่ะ